เฮ็ดกินก็มาได้นะเฮ็ดอย่างง่ายอยังกูไยเออโคบิดโควิดแกมันเล็กอามาม่ามามาโกเฮ็ดมามาโกค่ะเออผ่านะอนไรกกินมามากูวันกูเจออะไรขี้มากินมาม่านะฮะได้เส้นมามาลงเข้ามาเฮมีอย่างคองด้ยอย่างมีมาม่ามีพัดก๋ำจอนลูก แล้วก็กิริยามันก็ติมีลูกจีนหอมแรงอ่าลูกจีนเห็นกินแล้วก็ใส่ซังซิกแ่แต่ชอใครกินนะพี่น้องใส่ยังก็ได้ค่ะเออไอ้ครน้ำจิ้มสุดเด็ดเท่าไหรน้ำจิ้มสามรสค่ะพี่น้องเห็นหมอโยกหมอจกขี้ตายนะ, <c oughs> ะเออฮ้ยไปสมกษุสอสังจินน้มเลยจะใส่หมกพิดซอยมันเหี้ยเออ กินพิเศษนำก็ได้ค่ะนะครับลาดไปบอกว่าได้คุกีนเดบดดับไม่บ่มสมโป้กระเินเน้านทีนะนมะผ้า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 อะไรมะผ้ากมะผ้าไเม็ดวะเออกูคนอย่าเพิ่งใส่เดอกำมันตีช่วมเกินเด็กคนเฮ็ดแต่มมาไล่ไล่ใจนะมาหน่งกุ๊บวะ ระหว่างในกองพิ้งอยูนอ่นั่นหรอขอามะพ้าวปั้มเลยใจหลงเปึ้งเดา๋ยห้องนัน <c oughs> น่ะกำ <c oughs> มันหวานนะครบอ,ออกมากบนหิมมั่วมั้งจิ้มกลินกลิ่นไม่เล่คิ้วเหรอตะวันตวันแค่จิ้มเดียวก็ได้านนม,ไมาจิ้มเนื้อหมกพาหลังคน,นนะมัวนะึมนะอันชมมั้งล่ะ